เอาให้เก็บศพไหม
บ่เมียน ค่อยทางทองกู
โอ้ย
เอา เบิดไปแล้วผู้ถามว่าไม่รุ่นมาดิ
เอาคือยางเซธเถอะไอ้ ไอ้ยอด
ประเทศจังไหน เสียสิดอกเอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อย โอ้ยหน้าเหี่ยวปฏิกห้องน้ำเขาเนาะห้องวัยรุ่นเม
โอ้ยจะจะมาเบานวัตกรรมมันบ่หอดบ้านคอย
ที่
แม่นหมอกระปิวกระเป๋าขี้นกขี้นกขี้นิกยุกกูแก้วพัฒนี
ดีค่ะอำเภอนี่
แม่นบ่
บ่อยากได้เสียงรถโดยสารเรียน
ฮะ
บ่อยากได้เสียงรถโดยสารเรียนสวนกัน
เป็นยังคือว่าจังสัน
รถโดยสารบ่มีเรียนผ่านจากคัน
ตะกี้มีอยู่อยู่นี่บ่มีแล้ว
เขาบ่เรียนติ
บ่แลน
ไปยังเขาบ่เรียน
ฮะ เขาเศร้าแลน
เออเพราะว่าทางนี้เขารวยเขามีรถคนละคันละคันแล้ว
แมนครับผม
รถโดยสารก็เลยไม่ต้องขับมา
อำเภอคูเกี่ยวเจริญแล้ว
ค่ะ
ครับ
ทางขับบ้านดีดีค่ะ
เป็นจังไดครับคือว่าจังสัน
มีแตะหลุมแต่บอ
มีแต่หลุมแต่บ่จังไดโดนี่แหม
เขาเลี้ยงปลาตี
อันไหน ขอเอิญว่ามันเป็นการแบบว่าบ่ให้เฮาขี่รถเร็วลดการเกิดอุบัติเหตุ
แมนค่ะ
เพราะว่ามันก็จะได้เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังซอสีฮอดมาไพ่จานนี่ก็สี่นาทีห้านาที
แต่ว่า คือยันรถขี่รถเร็วบนสุดทางเนาะ เอ้ามวนต่อเฮ้าบริจารพร้อมไป
พร้อมตัวเนาะ ว่าสูจะไม่เอาแม่ม่านมาทรมานเขาเนาะสู
โอ้ย
หมอไปเสียในพ่อบ้านทุกคนนะครับ รอเมียพี่เผลอ
เมียไผ
คนรอพี่บ้างจะหาทาง แม่ไป ให้ เห็นใจคนคอยเคี้ยว
ไว้
ขอจักถวยเนี่ย
เป็นยัง
ค่อยเคี่ยวห้าไปเทียตู้เย็นไว้
ขอเสียงคนหำเคี้ยวนะครับ เนี่ยหลายอยู่เด้อลูกน้องคอย แม็กสุริยะยายกสูงไหล
อันบอสนู
พูดจอบลอยสิลงบา
บอสนูเป่าแล้วบอสนูนั่น
น ร้องบ่นานเด้อน้องเมียเพอ เจอกันละไหม คำเออ จึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้แกนอนเป็นเมียไอ้ที่ครับเน่นอ
ว่าอย่าง
รับ กระชับ
โอกาสโอเคค่ะ
คนงามเออ อาจารย์ไปแบบจวดๆเร็วๆจังหวะเร็วๆเฮ้เฮ้
เอาเสียคนไหนค่อยออกนอกจ้า หางเสียงใช่แท้เนี่ยดิ
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปัน เวลาไปหาสมัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาบ้าเรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะจ๊ะพี่จะไปหา ที่รักช้าอย่าเพิ่งน้อยใจเฮ้ เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป่าเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาพี่บังทางน้องยังเอาคอยเลยเจ้าเงินแค่สองคนทางกันมาแต่โดนบ่มีรอยราเฮ้ยยอมเสียสาวให้ไม่แคร์ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมว ชื่นชมแล้วรถรักไม่จาง บางคืนนอนละหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วก็ยังห่วงเธอ มาเฮ้เฮ้ บางขึ้นเพอละเพอไปแล้วเราบางขึ้นเพอละเพอไปแล้วเราละเบ้อเอิญเสียเจ้าจะเมียไอ้ห้องทามบ่อยากห้ามหัวเจเศร้าจิตหัวห้อฉันเย็นกินแต่นึงบ่มีใด เราวันใดถ้าโอกาสมี พี่สิรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องยูกิให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมาน ยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจสาวอ่อยกับบ้าวบ่อยเฮ็ดยังกันเป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียอายเป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียอายบ่มังมาปะปล่อยหัวเธอเด้อผู้หน่อยให้ใจอายแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็อยากเลีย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 พี่ก็รอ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 พี่ก็รอที่จอบลอยลงบาน
บ่พื้นเฮาเด้อนี่
เฮ็ดนาชะงนอยู่นั่น
บ่พื้นเฮา
คิดถึงตาหวาน โอ้ โอ้ โอ้
ฮะ
โอ้ เย่
โอ้ย
โอ้ย
มึงเบิ่งแยกแต่น้องมารับขนาดนี้
ไปยังล่ะ
มิตรพี่บ้า
โอ้ย
เอ๊ะ
อย่าบอกว่าน้องยูกิคิมิโนโตะมากเลยนะจ๊ะ
อาริกาโต
โอเคเด้ออาจารย์เด้อ
เออ
สู่ซอยกัน
สู้ซอยกันเอา อีกสักครู่จะเราก็รถแห่เสลียวก็เลิกกันพี่น้องทาง
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำให้ใจผมไว้ไม่รู้เป็นไรเป็นเพราะอะไรทำไมเป็นงั้นก็ขอเพียงแค่ได้มองอาคิดถึงเธอทุกวันทุกวันได้หรือเปล่า เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจหวั่นไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ขอร้องให้เธอช่วยหยุด ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ขอร้องให้เธอช่วยหยุด ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที เฮ้เฮ้ ก็เพราะว่าเธอนั้นมันที่มีโนโตสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหวอย่างนี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปจำใครให้หวั่นไหวนะเธอก็เพราะว่าเธอนั้นมันที่มีโนโตสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหวอย่างนี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปจำใครให้หวั่นไหวนะเธอในใจก็อยากจะรู้ว่าได้โจบูดาสกาทดลองใช้บริการก่อนได้แล้วคอยมาว่ากันไม่อยากมานั่งคิดถึงถึงเธอทุกวันคิดถึงเธออยู่อย่างนั้นไม่ได้สลายโลดิปเนจอนก็สวยนะจะกินมโนด้วยเก็บสมุนไพรไม่ได้คิดโกหกจะบอกฉันโปรโมทนะที่บอกว่าเธอนั้นงามกว่าใครในบ้านเธอพี่นี้ ต้องขออภัยที่พยายามกตีสี but now you in my city ฉันหอมอินมาในแสงแดดเธอนั้นสวยเหมือนเจนสเดนเน็ตวันจึงนักเก็ตไทยไปเกสเตสเซโนไปเซยันเห็นหน้าฉันหัวเพลงคีมิโนโตฝากบอกพ่อแม่ของเธอว่าอาริกาโตบอกจริงๆไม่ได้ติดตลกนะอากอเพราะว่าเธอนั้นมันคีมิโนโตสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหวอย่างนี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอก็เพราะว่าเธอนั้นมันคีมิโนโตสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหวอย่างนี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอ
แดนเซอร์สาวสวยยิ้มหน่อย ขอบคุณค่ะ
อยากได้หมายเลขไหนเลือกได้เลยนะครับแม่เราเสียแดงๆย่างไปหาเลย เฮ้ย ฮึบฮึบฮึบ
อีสุดเหลียงมันจะเตะกาเก่งเนาะ
เฮ้เฮ้
อย่าหยุด